ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์เทคนิคการเดินขุนหลบม้านะประโยชน์ของเทคนิคนี้ก็คือว่ามันทำให้เพื่อนๆคำนวณง่ายขึ้นนะเวลาโดนลุกเสร็จเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอีกกี่ทีม้ามันจะกลับมาลุกรานคุณได้นะ คือโดยปกติเขาจะไม่เดินขุนไปในตาที่มันมีโอกาสลุกมาเพิ่มเติม อย่างเช่นตานี้อ่ะเงี้ยโดนม้ามาลุกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือโดนมาลุกอย่างเงี้ยหรืออย่างนี้เป็นไปได้ไหมก็มีในกรณีที่ต้องการเลื้อยไปหาม้าเขาเนี่ยเลื้อยไปเรื่อยๆเนี่ย ไปบีบไล่ต้อนม้าเขาอันนี้ก็มีล่อให้เขาลุก แต่โดยปกติก็จะไปเดินเนี่ยหลบชิดๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องวน2ทีนะกว่าจะกลับมาลุกได้ หรืออย่างนี้นะแนวทะแยงเงี้ยต้องวนประมาณ3ทีกว่าจะกลับมาลุกได้ หรืออย่างตานี้นะต้องวนประมาณ2ทีนะหรืออาจจะ 2-3 ทีกว่าในความเป็นจริงนะกว่าจะกลับมาลุกได้คือตรงเนี้ยก็พยายามจำและพยายามเข้าใจนะครับว่า มันมีการหลบแบบไหนบ้างเผื่อเวลาไปเล่นในเกมจริงแล้วมันต้องใช้เวลาที่มันค่อนข้างเข้มงวดนะเวลาน้อยอะไรเงี้ยก็จะได้รู้ว่า ต้องคำนวณว่าอีกกี่ทีเขาถึงจะมาลุกรานคุณได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจกระดานหมากรุกไทยอย่างนี้นะครับนี่โหนี่มีช่องตารางนะขุดร่องมาซะลึกเลยนะมีตัวหมากแถมเนี่ยเป็นตัวหมากพลาสติกขาวแดงนะครับราคาเริ่มต้นนะ890 บาทเท่านั้นนะรวมค่าจัดส่งแล้วนะใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ